<laughs> ก็คือว่า
หามาให้แล้วก็ยังนะ สบายดีสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาเด้อสบายดี พี่น้องสุขุสุคน
ล้างเห็ดเด้อ
มาล้างเห็ดพี่น้องมื้อนี้นั่น
ล้างเห็ดช่วยยายหวานเด้อนี่ดอกบากใหญ่
บ่ บ่ได้ถ่ายอัน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนอันไปเก็บพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามาเอาตอนนี้บ่ฮู้มันสิได้หรือบ่
นี่ ยายหวานล้างอยู่เทียงนานี่อ้าว
หาใหม่แล้วยังบ่อยากล้างอยู่พี่น้อง เฮาปอก
นี่ดอกบากใหญ่นี่
เฮาปอกแล้วได้แม่
ปอกกระหมดมันเนาะ
ปอกมาตั้งแต่พู้นนี่พี่น้อง
อืม
หามาแล้วก็ขี้คร้านปอกเลยบัดนี้ ดอกบางใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่แฮงได้ดอกใหญ่เนาะแม่ซั่นนี่ สำแขนนี่นี่วานนี่ ดอกเดียวแล้วสำแขน กายอื่นเขาเจ้าก็กำลังมาหาอยู่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปหามันฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดออกให้กินแหละเดือนเก่า
บ่คันอัน เฮาว่าคันฝนตกแรงมันสิออกหลายอยู่พี่น้องเพราะว่า อันนี้ฝนตกบ่แรงพี่น้องข้าวก็สิตายหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> จักสิได้กินข้าวหรือบ่ปีนี้นั่น บ่อนบ้านอื่นเมืองอื่นน่ะฝนตกน้ำท่วมจนหลังคาเรือนหลังคาซานพี่น้อง บัดว่าเมืองผู้ข้าอยู่เพิ่นบ่ตกให้ ข้าวตายหมดแล้วแดงจึ่งขึง
เอ้ย
<laughs> เจ็บ
งามแต่แต่
ประมาณนั้น
นี่
เห็ดระโงกพอล้างอยู่ คันเห็ดอันนั้นอ้าเห็ดเผิ้งนี่
เอาละ
เอาบ่
ถิ่มละ
เห็ดเผิ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย
กินหอยเดียวเด้ เนาะมีสาเด้ลูกให้กินเห็ด
เมษาบ่เห็นได้ บ่ได้บ่ได้อันนั้นบ่มี Facebook ลบพี่น้องอันสำหรับอัน ไผที่เห็นก็บ่ตอบบ่ตอบ LINE บ่ตอบอัน Messenger เนาะก็คือการลบ Facebook ออกแล้วก็เมสเออแล้วก็ LINE ออกเนาะเพราะว่า แอป LINE กับอัน Facebook แล้วก็ Messenger หั้นมันมีความจำหลายเนาะก็คือแบบก็อยากเอามาเมี้ยนอันถ่ายคลิปแล้วก็เลยว่าลบมันออกนำมันจึงแบบ มันสิบ่ดึงแรมอิหยังดึง ROM ไปใช้หลายนะเราก็เลยว่าลบออกนำ สำหรับไผที่ทักไปหรือว่าอันทักทายก็ก็คือว่าบ่ได้ตอบหั้นเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ ความจำมันเต็มแรง
กินแกงเห็ดแล้วก็กินต้มไก่เด้พี่น้องเอ
อืม้จะต้มไก่บ่แม่นมื้อนี้
ยมื้อนี้ ต้มไก่ได้ อยู่เที่ยงนาบ่ได้สอ
แม่หวานพี่น้อง
<laughs> เอ้ยลูกสาวมาแตหาเห็ดทั้งแม่ต้มไก่สุกเลยนะ
คือว่าบ่มีแนวกินซะดอกมาเพิ่นว่าต้มไก่ ก็แหล้วเนาะ อยากกระตุ้มมาแล้วสออีสังบ่มีแนวกินนะพี่น้อง แล้วแต่ได้นี่โอ้ยงามพี่น้องเหลืองอหอยอยู่นี่ <laughs> เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าเลาะมาทางนี้โอ้ยอะยังบ่ได้จักดอกเขากันอยู่แต่ มันออกบ่หลายเฮ้ยเนาะ
คงข่อยเอามาแล้ว
<laughs> เฮาผัดไปแต่เด็กนะพี่น้อง
<laughs>
ตื่นมาแล้วเฮาก็ไปโลด แนวเฮาอยู่ในป่าดิเนาะเขาเจ้าผัดมาตั้งแต่ในบ้าน มันก็เลยว่ามาอันนั้นเพื่อฮอดพี่
ให้เจอเป็นเจหังเด้เนาะมา
เขาจะเลาะ
เขาบ่มาแล้ว
พี่น้องเนาะอันบ่ได้ลงคลิปหาหลายมื้อเนาะบ่ได้ลงคลิปยาวเนาะพี่น้อง
บ่มีแนวลงเต
จนฮอดอัน ประมาณ สองอาทิตย์แล้วก็บ่จักสองอาทิตย์สองสัปดาห์แล้ว
เฮ็ดพอออกให้ลง
บ่แม่นอัน ก่อกาจึงบ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องเพราะมัน อันนี้จักมันสิบันทึกได้หรือบ่นะเพราะว่ามัน จักมันเป็นหยังมันบันทึกแล้วมันมันบ่อยากอันนั้น ความจำเต็มมันดอนออก
มันจะได้ มันจะได้โทรศัพท์
<laughs> มันอยากได้หน่วยใหม่ <laughs> หน่วยใหม่ก็สิเอาเงินเอาคำในไสแม่ใหญ่หวานก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย อดใจรอใส่กันพี่น้อง ใครจะให้กาอันถ่ายคลิปอันแบบอันน่ะไวๆพี่น้องอย่าลืมอัน เป็นกำลังใจให้กาโดยการเบิ่งโฆษณานะพี่น้องบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
เงินยังบ่จุบ <laughs>
เพราะว่าอันเงิน YouTube ก็ยังบ่จุบ <laughs> ยังรอเงิน YouTube ให้มันจุบก่อนพี่น้อง
ไปปิ้งไก่ก่อนเด้อ ปิ้งต้มไก่ก่อนเด้อ
<laughs> ไปฮูบเออ
ปิ้งต้มไก่ก่อนพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ป้าแม่เอ้ยเฮาเห็นหมู่นี่พี่น้อง เฮาว่าเออยอมเป็นคนบ่ดีซะว่าบาทหนึ่งว่ะ พี่น้องข้อยเห็นเห็ดระโงกประมาณอยู่แม่เอ้ยประมาณสิบสี่ สิบห้าดอกแม่นหมดอะหมู่เหลืองอันนี้ฮะ เฮาเห็นในสวนมันเขาเด้ข้างในนะ เอาก็นั่นแหละเฮาเห็นแล้วเอ้ยว่ะ อัน ลักเขาไปปีนเอานะว่าเราก็อันนั้นเนาะ ในเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพียงเด้อพี่น้องเป็นสวนมันซื่อๆนะ ก็เลยว่าโอ้ยเข้าไปเอาซะเนาะว่ะมันก็บ่ได้มีเพียงมีแต่มันแล้วแหละ ก็เลยว่าอันสมมุติว่าเขาว่าไปลักหันลักนี่ก็อย่าเนาะพี่น้องเฮาไปลัก เฮาเอาแต่เห็ดระโงกนะ ดอกก็ยั่วใจแต่แต่พุ่นคอยเฮ็ดเอาแหละน้ำมักจับซื่อๆนะพี่น้องหัวน้ำมักจับละ
เอ้ยมาสุมเห็ดเด้อ <laughs> มาสุมต้มไก่เด้อ
อืมพี่น้องเอ้ยแม่แม่วัดเอิ้นมาซุ่มต้มไก่เลย บ่ได้ใส่ซ่าบ่
มาสุมข้าไก่ต้มเด้อ
นี่
ได้สอนแล้วความสุขอยู่ในไหนี่นะ
ตัวความสุขอยู่ในไหในนาพี่น้องเพิ่นว่า
อยากไก่ก็ต้มกินอยากเฮ็ดก็กิน
แท้ๆเฮ็ดข้อยก็ปอกมาได้พี่น้องเอ้ย ปอกมาอันนั้นแล้วแล้วปอกมาแต่แต่ป่าอยู่เฮ็ดอะมันพวมออกพี่น้องมันออกสองมื้อนี่แหละนี่เฮาก็ได้อันหลายเติบอยู่แหละพอได้แกงแบบซี้นะ ป้าพี่น้องบัดนี้ พาไปเลี้ยงงัวกับปะนะโอ้ตัวนี้มันเฒ่าเลยแม่เอาบ่แม่
เฮ้ย
เห็ดระโงกตัวเฒ่านี่
อ้าวเอ้า
คันบ่เอาแล้วเฮาสิเอาไปทิ่มอยู่ป่ามันเป็นเสื้อต่อได้นี่
โอ้
อ้าว
เดี๋ยวจะงอกจูบ
บ่ตัวมันบานได้
เอาหลน้ำมันนัว
ตีนมันเนาะบ่เอาเนาะ อ้าแม่ไก่มันคือตอดกันแม่
โอ้มันจะออกเชอะ ถ้าเข้าไปเอาพี่ช้างอะไรครับบอก
เสียงไห้ไก่พี่น้องแม่บ่เอาก็อย่าเนาะเฮ็ดดินนี่เนาะ ยันยันยันกระเพาะขึ้น
ว้า ทั้งเป็ดทั้งไก่เข้าไปเข้าในสายไอ้
อ้าวเฮาคือว่าเจ้าค้างเฮาถามว่าคือค้างเป็ดไว้เฮาว่า
อ้าวอ้าวปฏิหาร จับมาขายใครอยากได้มาซื้อเด้อ
พี่น้องอย่าขายเป็ดขายไก่นะแม่ใหญ่หวานเอออันนี้มัน ตีนมันพี่น้องเฮาสิปอกแล้วเฮาก็ฮุบไปหาถิ่มแต่ป่าแคมนา
ขาย ได้แสนหนึ่งสองแสนก็เอาโฮมกันมันสิสอด
ฮ่า
เอาไว้ขายให้เขากินขาย
แม่ใหญ่หวานน่ะขายไก่พี่น้องอีต้นเด้ขายไก่อันอยากซื้อโทรศัพท์ให้ลูกชายว่ะ เงินเพิ่นบ่พอพี่น้องแต่อีต้น ลูกชายก็ บ่มีเงินเด้ซั่น ลูกชายว่าอยากไปหาเงินนำเอื้อยเอื้อยยังหางานให้อยู่พี่น้อง คันไปก็สิไปบ่โดนไปประมาณ สองสามเดือนแล้วก็กลับมาฮ่า <laughs> ไปเลยแล้วคันได้เงินเดือนดีก็สิสิไปเนาะพี่น้อง ส่งเงินมาให้แม่ใหญ่หวาน ล้างบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยหอยเก้วเด้อบ่ว่าเด้อเขาทำเลยก็บ่ได้เพิ่นว่าโอ้ย
คันยังขับรถบ่ได้นะ
เอาบ่ฮู้นะ
แม่ท้องน้ำ มาเลยบ่อันนี้ค่ะ
ว้าเห็นว่าทำเป็นประจำเรื่องแล้ว
เฮ้อ
เขาได้มือ
ล้างเห็ดไว้แกงเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่วันที่
โอ้ย อ๋อมันเปื่อยแล้วแม่บ่เว้าก็อย่าอะไรนี่แม่
โอ้ยอย่าเห็นเลยนั่นอยากแต่แท้แซ่ อ่อนกระเพาะ
อ้าวเฮาคือว่ากินบ่ได้ในเห็ดผึ้งแม่จะเป็นกระเพาะมาสิไปหาอยู่ดอนอันนั้นดอนปราสาทปราแสงเด้อ
แค่ผัดปะเหมือนเห็ดอันนี้
บ่
เอ้าแล้วนะ
เอาน้ำเอาน้ำเกลือมาใส่เลยบ่
ที่จะไข่
พี่น้องล้างเห็ดก็คือแบบว่าเราจะต้องใส่น้ำเกลือหั้นนะ เราใส่เกลือแล้วมันสิออกง่ายๆได้ โอ้มีแต่คนเป็ดคนไก่แม่เฮ็ด
โอ้ยต้มไก่
สิลงยาวๆเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้นะนี่ สิลงยาวๆเลยคลิปนี้เพราะว่านั่น ทำไปลงบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันตั้งแต่โดนเลยเนาะแล้วก็ลงสดๆเด้อพี่น้อง
เขาบ่ได้เฮ็ด
เพราะว่านั่น
เขาบ่ได้เฮ็ดก็บ่เห็นกันโอ้
ถ่ายคลิปนี่แหละกับพี่น้อง ขี้ง้ออันปีนต้นมะขามอีกขึ้นพู้นแหละใบมะขามสูงๆพู้น เสี่ยงในพี่น้องค่อยๆอันอัปคลิปแต่ละเทื่ออันเดียวโอ้ยแต่อยากหัวตัวเอง บ่ฮู้ว่าอัน YouTube อันอันบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเจ้าก็เฮ็ดแนวนี้บ่ สัญญาณก็ตั้งโพดตั้งโพอะลี
บ่เขาแล้วน้ำมันก็ส่งเขาทำ อยู่ที่อันหน้าเห็นบ่
นี่ โอ้ย
มีน้ำมันอยู่
ข้าวยังบ่ได้ถอกยังเมื่อบ้านเลยซองแม่ลูกอันนี้ก็ เห็นว่าก็ได้ปอเฮาอยู่นากระด้นได้เนาะแม่เนาะ ตั้งว่าหกเดือนพี่น้อง ห้าเดือนหกเดือนเนาะเริ่มตั้งแต่ เดือนยังแม่เฮาออกห้าได้เนาะแม่เนาะเดือนพฤษภา ถ่ายถ่ายเดือนพฤษภา
แต่เดือนหาแล้ว
ออกมาผัดว่า อันนั้น นี้พี่น้องเอ้ยอันนั้นก็บ่ได้อันยากปานใดแน่เฮาปอกมาเลยแต่พู้น ไปไปไส อ้ายังอีกบ่ เนี่ยเฮาปอกไว้เลยพี่น้องเอ้ย เฮาปอกไว้ตั้งแต่โดนเลย
โอ้ย
อืมแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หวานบางอันน่ะ ได้เหยียบไหมแม่ อ่างามอหลีแม่ ปลาเห็ดระโงกปีนี้มันออกเลี้ยงหลายอีหลีเนาะ
กินหอยลอยกิน
สามสี่ห่อ
กินแท้โอ้ย
นี่แหละเนาะเมษาแล้วเนาะ กินเมษาก็บ่อยู่เด้พี่น้อง เมษาเมื่ออยู่นำแม่แล้ว บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้มา ล้างกันไหม นี่แหละพี่น้องเอ้ยข้อยบ่ได้ขี้คร้านหยังไปหาเห็ดหามาแล้วก็ คันว่าขี้คร้านแต่อันล้างนี่แหละ เราไปหาเห็ดเราปอกหมดข้างในได้จึงมา มาแล้วก็ล้าง ปอกบ่หลายปอกหน่อยหนึ่ง พอทางนั้นเพาะปลูกๆทางนั้นก็ สิแกงเห็ดแหละ
ทางนั้นก็แกงเห็ด มาซุ่ม
เห็ดส่วนเห็ดเด้อบัด
จักสิเฮ็ดอะไรกิน
เอ้าเราก็เอาะเอาแหมอยากแซ่บ
นี่ก็ส่งให้เอื้อย ซีมบ่ออกบ่
ส่งแล้วเขาบอกมาดอก มันว่าไกลๆ
เพิ่นได้ไปเอาดู
จักคือสิแม่น อ่า
ว่าผัวก็สิบ่ไปเอามาไว้ให้
เราได้เห็ดแล้วบ่ได้หลายเด้อแม่แต่จักจุ่มวะจุ่มหนึ่ง สองจุ่มเราได้ เฮ็ดได้เฮ็ดสองจุ่มหนึ่ง
ป้านี่ไข่มันนี่
สามจุ่ม
กินหอดลูกแต่ละคนเด้กิน
ลูกแต่ละคนก็อยู่คนละจองคนละแจพี่น้อง
ลูกก็คนละจองละแจ้โอ้ยยามได้กินเพียงกะ
ยังเหลือแต่ยังเหลือแต่บักคำผานพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่า ยังเหลือแต่บักคำผานอยู่นำ
หาเลี้ยงละว่าคำพาน
มัน บักคำผานได้เนี่ยพี่น้องผานทุกสิ่งเลย
ตื่นมาแลนเข้าป่า
อ่าอิหยังเพราะมันมันคือเจาะเข้าไปป้ามือนะฮะประมาณสี่ห้าไข่พี่น้องเห็ดระโงกขาวจะอยากสำกับปั้นนี่แหละอันมงกือกินกินคักกินแน่เลยแม่
อืม กินก็กินหมดบ่
กินจนหมดคูดอกเลย
กูดอกพอบ่เอา
มันยังเหลือแต่ตีนมันอยู่หลุม
ตีนก็เอาเนอะขวัดขึ้นมาหากู
พี่เรียกว่ากินเหี้ยนอะไรได้กินฮอดคุ้งอ่ะคันเอาก็เอาแล้วมันเป็นแต่เอาเนาะมื้อนี้ดอกสะใจพี่น้องเอ้ยเอาแม่มันคือเป็นอันนี้ได้แต่แบบนี้นะพี่น้องเอ้ยดอกนี่แหละเขาพอใจอีหลีดอกนี่โอ้ยงามมันห่วยถ้าไปใส่เบ็ดได้คืนเจ้าหุ่มมือติ <coughs> เอาเฮาลงไปนะหักบ่ได้เฮาลงไปหาขุบเอาปลาขอน้อยขุบปลาเค็งน้อยได้สี่ห้าโตไปใส่บ่กินมันใหญ่โพดบ่น้อยจนจนใหญ่กว่านิ้วมือเลยปลาเค็งกับปลาขอก็สะโปมือเลยไป
โอ้ยคือบ่เอามาให้กูปีนกิน
เอาเฮา
ไปขุบอะไรใส่
เอาขุบให้น้องเขาเองหั่นแหละ
คือบ่ไปเอาแมลงนี่หากินก็พอได้กิน
ดำหน่อยเดียวนึง
เอาน้อยเดียวก็โตหนึ่งช่องโตก็มาอ้อ
เฮาคิดว่าขุบแล้วสิไปใส่เอาเอาปลาดุก
กินแต่ของกินอันตลาดสินอันน่ะหูกินปูกินปลาไปนะ
อย่าว่ากินแต่ของกินตลาดว่าบ่มีเงินของกินซื้อของกิน <laughs> เพิ่นว่าคือเพิ่นน่ะมีเงินซื้อแล้วเพิ่นบ่อยากของกินตลาด
โย่ มีบ่มีกะเนาะมือได้ก็ซีนหมูมือได้ก็ซีนหมูก็กินปูกินปลาไป
ปลากะมันยังบ่ใหญ่ปลาน่ะ
ปลาขอน้อยชำในมือชำมะนาวโก้โก้ยลูกลุงไผ่ลุงลมลูกลุงลมขายแต่แถวปลาคอฮะเดือนเก้าเดือนสิบโอ้ย
เฮาบ่ได้ชวนสติงไปสอนน้องเฮาพอได้ปลดโลดมันสอนกับปลาบ่ใหญ่ปานใดน่ะตัวนี้ได้ซะ
ล้างเอาเลยนะนี่แสบ
เบิ่งเห็ดเปื้อนอะหยังเอาเบิ่งเฮาสิไปเบิ่งแหน่นะจักหน่อย
เบิ่งนี่สิได้อีบ่
เบิ่งเห็ดในป่าสัตว์ป่าแสงเห็ดผึ้งถ้าเห็ดผึ้งออกมันออกโลดเด้นะ
ก็ติงว่าไปเปิดว่าว่าไปเห็นงูแท้สัตว์โอ้เจือกเลย
เห็นได้ไส
ปลาสัตว์ปลาแซง
โอ้ยงูในป่าชาติหาใหญ่จักงูหยังแม่เอ้ย
ผู้สิง
ระดับส่ำแขนนี่เบิ่ง
ขาบ
คันคันเฮาเข้าเฮาแบบเฮาก็เฮา
ถือเสียมลูกเอ้ย
สมมุติว่าเฮาย่างเข้าอันยังบ่ทันฮอดป่ามันรู้ว่าเฮาเข้าหั้นมันเฮ็ดสวดสวดเฮาสังเกตโลดงูใหญ่มันสิลอยแล้วก็กับในในก้นน้องปลานิดนะเฮาเจออยู่ตลอด
เอียนซิง น้ำคอกน้ำข้าวทอกใส่โลดอันนี้ฮะเป็นแต่แต่
มาบัดนี้ พี่น้องบรรยากาศก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อขอมกขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งช่องแม่ลูกช่องแม่ลูกก็เถียงกันแต่ละมื้อพี่น้องผิดกันอยู่คุมื้อพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ กันบ่
ผิดกันอยู่คุมื้อช่องแม่ลูกก็บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอมกขอบใจหลายๆบัดนี้แกงเห็ดก่อนต้มไก่มาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ย ไอ้แม่อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งกวดอันนี้เอาเมียน กวดอันนี้ กวดอันนี้เอาไปใบไปถอกอยู่ป่า ข่อยคิดว่ามันต้องเป็นเสื้อพี่น้องเอ้ย ข่อยกวดเอาอันนี้ไปหาข่อยเห็นอันช่อง YouTube ใหญ่ๆเพิ่นบอกว่า อันน้ำล้างเห็ดบ่ให้ทิ่มแล้วว่าให้เอาไปหาถอกตามพุ่มป่าพุ่มไม้ เพราะว่ามันสิเป็นเสื้อ